สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันอาทิตย์นี้มีมาฝาก สี่ อี พี เป็นตัวเน้นสุด สี่ ตัว และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี หนึ่ง นะ เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่หนึ่ง วูฟแฮมตันกับเชลซี ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป วูฟแฮมตันกับเชลซี ศึกพรีเมียร์ลีก แข่งขันกันตอนสองทุ่ม เชลซีทีมเยือนบุกต่อครึ่งลูกลบสิบ วูฟแฮมตันกับเชลซีสองทีมกลางตารางมาเจอกันครับ วูฟแฮมตันอยู่อันดับที่สิบสามของตาราง มีอยู่สิบเก้าคะแนน ในขณะที่เชลซี อยู่อันดับที่สิบของตาราง มีอยู่ ยี่สิบสองคะแนน ผลงานห้าเกมหลังสุดของวูฟแฮมตัน ปรากฏว่าชนะหนึ่ง เสมอหนึ่ง แพ้สาม การลงทุน กำไรไปสองเกม ขาดทุนไป สามเกม ส่วนทางเชลซี ผลงานห้าเกมหลังสุด พวกเขาชนะสอง เสมอหนึ่ง แพ้สอง ไม่กำไรเลยสักเกม มีแต่เจ้าสองเกมขาดทุนสามเกม ในขณะที่การเจอกันห้าครั้งหลังสุด ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะไปทีมละหนึ่งครั้ง แล้วก็ที่เหลือเสมอกันสามครั้ง นี่คือข้อมูลพื้นฐาน ระหว่างวูฟแฮมตันกับเชลซี ก่อนที่จะมาเจอเจอกัน ในค่ำคืนวันนี้ ส่องพูดูแฮนดิแคป ส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้าราย มองว่าเกมคู่นี้มีโอกาสเสมอสูง ปรับราคาลดลงสี่ต่อหนึ่งในช่องเสมอ ในขณะที่ช่องเจ้าบ้านและช่องทีมเยือน เป็นการปรับสี่ต่อหนึ่งเหมือนกัน แต่เป็นการปรับราคาเพิ่มขึ้น สี่ต่อหนึ่ง ทั้งเจ้าบ้านทั้งทีมเยือน แฮนดิแคปเป็นราคาครึ่งลูกของเชลซี ปรากฏว่าในราคานี้ เจ้าสี่ต่อหนึ่งปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้านบอลรอง ส่วนช่องบอลต่อปรับขึ้นสามลดลงสอง เพราะนั้นในภาพรวมทั้งพูลและแฮนดิแคป เลือกอยู่กับ วูฟแฮมตันเจ้าบ้านบอลรองมากกว่า ชัดเจนกว่า บวกกับข้อมูลพื้นฐานที่บอกแล้วว่าดูสูสี สวนรองวูฟแฮมตัน เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่หนึ่ง ใน อี พี หนึ่ง ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ครับ สวนรองวูฟแฮมตัน ท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี สอง ถึง อี พี สี่ ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณมากๆครับ